สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ ThaiMOOC การเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาให้คนไทยก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่งนะครับในวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรอัญชนาสุขสมจิต อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ซึ่งท่านอาจารย์เป็นผู้สอนในรายวิชาการออกแบบสื่อเสียงเพื่อการศึกษาใน ThaiMOOC ของเราด้วยนะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะครับอยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำรายวิชาของอาจารย์นะครับว่ามีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างครับ
รายวิชาการออกแบบสื่อเสียงเพื่อการศึกษานำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับลักษณะและประเภทของสื่อเสียง การวางแผน การเตรียมการผลิตสื่อเสียง วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง การบันทึกเสียงในระบบดิจิทัล และกรณีศึกษาในการประยุกต์ใช้ในการศึกษาค่ะ
รายวิชานี้นะครับมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเชื่อว่าครูหรือว่าอาจารย์จำเป็นต้องใช้สื่ออย่างหลากหลายประเภทในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนนะครับการใช้สื่อเสียงก็จะเป็นสื่ออีกรูปแบบหนึ่งที่มีลักษณะโดดเด่นจึงอยากจะขอเรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่างานสื่อเสียงมีลักษณะงานเป็นแบบใดบ้างและเหมาะสำหรับการใช้ในการเรียนการสอนรูปแบบใดบ้างครับ
ถ้าพูดถึงงานสื่อเสียงแล้วนะคะ คนทั่วไปมักจะถึงนึกถึงการผลิตรายการวิทยุกระจายเสียง การทำสารคดี สปอตวิทยุกระจายเสียง แต่ความจริงแล้วงานสื่อเสียงสามารถประยุกต์ใช้กับผู้คนได้หลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเลขานุการ นักข่าว นักวิจัย และผู้ที่ต้องการใช้บันทึกเสียงในกรณีต่างๆ แต่สำหรับด้านการเรียนการสอนนั้น ผู้สอนสามารถบันทึกเสียงเพื่อนำไปใช้ในการบรรยาย การสาธิต การฝึกอบรม หรือนำไปใช้ประยุกต์ทำสื่อ PowerPoint Interactive สำหรับรายวิชาต่างๆได้ค่ะ
อาจารย์ครับถ้าสมมติว่าหากครูหรือว่าอาจารย์ต้องการผลิตสื่อเสียงด้วยตนเองสามารถทำได้หรือไม่ครับและมีขั้นตอนแบบง่ายๆในการผลิตสื่อเสียงอย่างไรบ้างครับ
การบันทึกเสียงด้วยตนเองสามารถทำได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ ไมโครโฟน และโปรแกรมบันทึกเสียงเท่านั้นค่ะ เริ่มต้นที่เครื่องคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ โน้ตบุ๊กสำหรับพกพา ที่ปัจจุบันนี้ถือเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันไปแล้ว อาจจะมีคำถามว่าแล้วสเปคสำหรับการทำงานด้านเสียงควรเป็นเท่าไหร่ดี ปัจจุบันความเร็วของคอมพิวเตอร์นั้นถือว่าเร็วกว่าในอดีตมากค่ะ เรียกได้ว่าเพียงพอสำหรับงานบันทึกเสียงเลยค่ะ ส่วนไมโครโฟนที่เราจะนำมาใช้ในด้านการเรียนการสอนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไมโครโฟนที่ราคาแพงเลยค่ะ แต่ควรเลือกไมโครโฟนชนิดที่มีขั้วต่อแบบ ยู เอส บี จะทำให้สะดวกในการทำงานค่ะ สุดท้ายก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งปัจจุบันมีมากมายหลายโปรแกรม ในเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี จะมีโปรแกรมบันทึกเสียง Sound Recorder ที่มากับ Windows ให้พร้อม แต่อาจารย์ขอแนะนำโปรแกรม Audacity ซึ่งเป็น Open Source เราไม่เสียค่าใช้จ่ายในการซื้อโปรแกรมมาติดตั้งเลยค่ะ โปรแกรม Audacity ถือเป็นโปรแกรมที่ครอบคลุมทั้งการบันทึกเสียงและการตัดต่อตกแต่งเสียงค่ะ
ก็ต้องบอกว่าโปรแกรมเมื่อสักครู่นี้เป็นโปรแกรมที่มีความน่าสนใจอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันโทรศัพท์มือถือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย การใช้อุปกรณ์ง่ายๆเหล่านี้ในการบันทึกเสียง สามารถทำให้ได้รับความแพร่หลายคุณภาพของเสียงที่จะนำมาใช้ในการผลิตสื่อ มีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด และต้องมีข้อควรระวังในการใช้งานอย่างไรบ้างครับ
สิ่งที่ควรจะคำนึงถึงคือคุณภาพของเสียงและเสียงรบกวนค่ะ การใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกเสียง คุณภาพของเสียงที่ได้จะต่ำ มีเสียงทึบ อู้อี้ นอกจากนั้นเสียงรบกวนที่เป็นเสียงลมค่ะ หากมีความจำเป็นต้องบันทึกเสียงด้วยโทรศัพท์มือถือ ควรบันทึกเสียงในห้องที่ปราศจากเสียงรบกวน และควรคำนึงถึงแบตเตอรี่ในการใช้งานด้วยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นข้อควรระวังในการผลิตสื่อเสียงเพื่อการศึกษานะครับ ซึ่งในวันนี้เราได้รู้จักกับสื่ออีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้ผู้สอนสามารถผลิตสื่อเสียงแบบง่ายๆ และสามารถนำไปใช้กับการเรียนการสอนตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ได้นะครับ และเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าถ้าหากส่งเสริมให้ผู้สอนมีความรู้ทางด้านการผลิตสื่ออย่างถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะสามารถทำให้การเรียนการสอนเกิดการพัฒนาได้อย่างรวดเร็วครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดรอัญชนาสุขสมจิตนะครับที่ได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับ อาจารย์ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ